ซ้ายขึ้น เหยียดขาซ้าย เอาขาขวาเหยียบผ้าดึงตัวขึ้นนั่ง เหมือนพี่ปุ่น พี่ปุ่นดี พี่พุทธเหยียบผ้าเหมือนเพื่อน ใจเย็นๆ เก่งมาก ดีครับ ขึ้นมา ดี คราวนี้เด็กๆฟังนะ เราจะจับผ้าสูงสุดแขน พี่พุทธจับผ้าไว้เดี๋ยวตกครับ
แล้วก็
ไป แล้วดึงตัวขึ้นยืน อ๊บ เห็นไหมล่ะเราอะป่ะ โอเค พร้อมนะพี่พุทธ
ผ้าแตกนะคะ
ไม่ผ้าแตกอะค่ะ ป่ะ คราวนี้ค่ะ คุณขอสกี แต่ว่าสกีแบบอ้าขากว้างเข่าตรงเกร็งท้องไว้จะไม่ดึกดื่ยนะ
เย้
โอเคไหม เทสนะ ไป ล็อกผ้าค่ะ เตะขาซ้ายมาด้านหน้า ล็อกผ้า ดี ล็อกเลยเหยียบผ้า
คุณหนูเริ่มทำแล้ว
ดีค่ะ ดี กระโดดดึงข้อ อ้าขา เยี่ยม กระโดดดึงข้อ อ้าขา เลี้ยงผ้าไว้นะ
คุณครูคะดูหนู
เลี้ยงผ้าไว้นะ ดี เยี่ยม ดีค่ะค่อยๆ
ที่นี้เรื่องของ
ระวังผ้าแตกแล้ว ค่อยๆ มองเท้าตัวเองไว้ เยี่ยมมาก กว้างกว่านี้ไหวไหม ของกว้างกว่านี้ไหวไหม กว้างกว่านี้ เหยียดขากว้างออกไปเลย
คุณครูคะดูหนู
ดี พี่พุทธดี แล้วทุกคนเอาขาให้เท่ากัน
นาฬิกว้างกว่าใคร
ขาให้เท่ากัน ไม่ใช่เอียงข้างด้านหนึ่ง ดี ให้น้ำหนักขาเท่ากันพร้อมนะ คราวนี้ฟังค่ะ มือจับผ้าระดับหู ฟังก่อนนะ ฟังก่อนนะ มือจับผ้าระดับหู ค่อยๆงอเข่าด้านซ้าย ลงไป งอเข่าซ้าย
แบบนี้เหรอ
อันนั้นขวา ดี แล้วปลายมือด้านขวาออก เก่งมาก 1 เก่งขาไว้ 2 3 นาลีดี ไปจับแล้วยืนขึ้นอีกที เปลี่ยนข้างเป็นด้านขวาปลายมือ 1 2 3 ดีค่ะ